อ่ะทั้งคู่แฟนมีตก็ถึงแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างคะก็เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วแฟนมีตเรา
ครับ
โอ้โหตอนนี้อยู่
แฟนมีตที่ญี่ปุ่นเหรอใช่ปะ
LOL หรือว่าที่ญี่ปุ่นครับโอ้ยมีสองอันนะ
หรือ LOL มีตอนนี้มีสอง
สอง
เนี่ย
อันติใช่
อันเลยเหรอ
มีสองอันเลย
อันไหนถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
อ่าโอ แอล
ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเลือกเพลงกันครับว่า
ใช่ครับ
อืม
เราจะเลือกเพลงไหนดี เพราะว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ตเยอะมาก
อืม
Polca Journey ก็เพิ่งผ่านไปเนาะเดี๋ยวก็มีคอนเสิร์ต
เออ
เอฟ โฟร์ อีกเนาะเดี๋ยวก็มี
เออ
LOL เนาะเดี๋ยวก็ต้องแบบเอ่อเลือกเพลงกันว่าแต่ละแต่ละคู่เนี่ยจะจะไปเป็น way ไหนของเราก็คงจะเป็นสนุกสนานเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่
อืม อืม
ใช่ครับ
ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรบ้าง
อืมช่วงนี้ได้กลับมาจับไมค์บ่อยขึ้นใช่ไหมครับ
ช่วงนี้เริ่มแล้วเริ่มตอนนี้เริ่มแบบมีคิวซ้อมมากขึ้นอะไร
เริ่มเริ่มเริ่ม
อืม
เงี้ยครับ น่าจะแบบว่าบรรยากาศเก่าๆน่าจะกลับมา
ใช
อืม
ใช่
่ เมื่อต้นปีเป็นนักแสดงกลางปีเป็นนักร้อง
เอ
เออ
กลัวปลายปีเป็นนักเต้นที่สุดเลยอ่ะ
อ เออ
เออ
ครับ
ก็คือแบบจะจะหายคิดถึงแฟนๆแล้วเนาะ
ใช่ก็จะ
ก็อยากเจอครับ อยากเจอทุกคนมานานมากแล้ว
อืม
แล้วก็สองสามปีที่ผ่านมาเราก็ได้เจอผ่านแบบโซเชียลบ้าง
อืม
ผ่านแบบอีเวนต์บ้างแบบไกลๆ คราวนี้เนี่ยเราจะได้แสดงกันอย่างเต็มที่เลย แล้วก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆครับ
อืมซ้อมหนักไหมคะกับอ่าแฟนแฟนมีตในครั้งนี้
กันว่า LOL น่าจะหนักอยู่เพราะตอนนี้เห็นตารางซ้อมอะครับแบบซ้อมเกือบทุกวันอะไรเงี้ยเนาะมันแน่นด้วยแล้วก็บวกกับที่ต้องถ่ายซีรีส์ไปด้วยเพราะตอนนี้ซีรีส์ของแต่ละคนก็เริ่มจะเปิดแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมทั้งซ้อมด้วยรับงานอีเวนต์ด้วยใช่ไหมช่วงนี้เดินสายรับงานอีเวนต์ด้วย
ก็ถ้ามีว่างก็จะรับทุกอย่างครับใช่
รับทุกอย่าง รับทุกอย่าง
มันร้อนเงินเหรอยังไง
มันไม่ร้อนหรอกเธอ แต่มันถึงเวลาละ
เออ
สามสิบกว่าละ
เออ
เออ มันเวลามันเหลือน้อยละ
เออ
ครับ
ก็เดินสาย
เดินสายกอบโกยหรืออะไรยังไงช่วงนี้พี่ออฟพี่การ
อืม
ก็
ถ้ามีงานก็รับใช
มีอะไรให้ทำก็ทำครับ
่
เราจะไม่เลือกว่า
อืม
เอ้ย อันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราพยายามจะทำให้ได้ทุกอย่างมากกว่า
อืมแฟนๆคาดหวังกับแฟนมีตว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นไหมฮะในงานนี้
น่าจะมีครับเพราะว่าครั้งนี้ก็น่าจะแบบว่างานยิ่งใหญ่ด้วยที่
เออ
อืม
Impact ด้วยอะไรเงี้ยมันก็น่าจะแบบว่ามีโชว์อะไรให้แบบว่าตื่นเต้นหลายโชว์อยู่ครับ
ใช่
อืมเซอร์ไพรส์
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะคู่เราไงยังมีแบบไบร์ทวิน
ใหญ่ อืม
อ่าฮะ เตนิว
คิเตนิวคริสสิงห์ใช่ครับ
สิงห์แปดแปดคน
เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงไปเลยเหรอหรือยังไง
โอ้ my god ไอก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ
เออ เออ
ก็ว่าก็น่าจะใหญ่อยู่นะเพราะมันเลื่อนมาหลายรอบเหมือนกัน LOL
ใช่ใช่เธอมันเลื่อนมาสองปีอ่ะเขาก็คงต้อง
เออ
ใช่
ทำอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่หน่อย
มันเก็บกดก็เลยต้องเอาปล่อยงานนี้เลยใช่
เออ
ใช่มาปล่อยที่นี่เลย
ไหม
หวังว่านะ
LOL
คุ้มแน่นอนเนาะเบบีหรือว่าด้อมแฟนคลับอื่นๆที่ได้มาดู
เออ
จิกหมอนเธอเอาจริงๆก็ฟินแหละ
โอ้
ฟินฟินเรายังฟินเลย
จิก
ซ้อมซ้อมกันเองฟิน
จริง
ซ้อมจนฟิน
กันเองปะ
ซ้อมจนฟินอ่ะเธอ โอ้โหอยากให้ดูตารางซ้อมเลยอ่ะแต่
เออ
ใช่ครับแน่น
มันเปิดโชว์ไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืมอย่างเวลาตอนเนี้ยซ้อมหนักด้วยรับงานหนักด้วยมีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนกันไหมคะแต่คุณกันเขามีนะ
เออ คู่กัน
มีไงสมมุติว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานเราสามารถเที่ยวได้หนึ่งวันก็ถือว่าเที่ยวเหมือนกันเออ
เออ
ไม่ไม่ไม่ช่วงนี้การแบบว่าว่างจากการเปิดละครพอดี ละครมันเลื่อนไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ฉันเพิ่งถ่ายแบบคืนนับดาวเสร็จ
เออ อืม อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะไป ten Year Ticket แล้วก็กำลังจะ
อืม
Midnight Hotel
อืม
สองพร้อมกันหนึ่งคอนเสิร์ตตาย
แต่คุณกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาเวลาชวนไปกับเธอนี่ใช่ไหมล่ะ
ชวนกับออฟเออไป
มีแล้วค่ะ
เ
มีแล้วมีแล้ว
มี
ออ
แต่ยังไม่
แล้วมีแล้ว
ไปมาแล้วเหรอ
บอกว่าช่วงไหนมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้วนัดไปแล้วนัดไปแล้ว
อ่า นัดไปแล้ว
นะไปแล้ว
นัดกันแล้ว
อะไรครับ นัดกันแล้วครับ
นัดกันแล้ว
อ๋อ
อืมเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อย
จองยังวะ จองยัง
เดี๋ยวจองแล้วบอก
โอเคโอเคยังไม่จองยังไม่จอง
<laughs> เป็นทริปที่ไหนทะเล
เออ
มั้ง
ใช่ครับ
พี่กันต้องทะเล
เออเออ
น่าก็
เพราะคุณการเขาชอบทะเลเธอ
ใช่ชอบทะเลใช่
ให้เธอให้เขาเป็นไกด์เหรออันนี้
ที่สุด ให้เขาจัดทุกอย่างเลยเธอ
เป็นเป็นที่ที่กันเคยไปแล้วเป็น
จัดทะเลเหรอ
เออ
ที่ที่กันเคยไปแล้วแต่กันบอกว่าแบบปีว่าที่นี่สวย
อืม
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 ก็เลยอยากพาเขาไปที่
ใช่เดี๋ยว
ใช่
สวย
ไป
แต่ว่ายังไม่ได้จองนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
จะมีถอดถอดหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่กันเขาก็แบบนี่นะ
ๆเออ
เขาเหรอ
อ่า
เขาน้อยชิ้นไงคุณกันอ่ะ
เขาน้อยชิ้นไง
เบาๆเบาๆเบาๆหมายถึงเสื้อผ้า
อืม เออ
หมายถึงเสื้อผ้าใส่เบาๆแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรให้โชว์อยู่แล้ว
เออ
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
อืมแต่เขาไปฟิตเนสทุกวันนะเดี๋ยวนี้
เออ
ใช่ไหม
แสดงว่าเขาจะน้อยชิ้นไหมคะ
น่าจะมีบ้างเล็ก
อืม
ใช่
เออ
ใส่เป็นผ้าเตี่ยว
ๆเดี๋ยวนี้เขาชอบโชว์กล้ามเดี๋ยวนี้แบบ
เออ
เหมือนตา
แขนกุดอืม
เอาไม่รู้
คุณ คุณกันจะเป็น costume ให้คุณออฟไหมคะงานนี้
เดี๋ยวเขาน่าจะเตรียมไปครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใส่เยอะเดี๋ยวบอกให้ถอด
อืม
อ่า
เออ แต่อันนี้ถ้าเขาถอดเราเราสั่งให้เขาใส่ไหมคะ
หรือเขาต้องถอด
เขาฟังผมปะล่ะ
เออ
คุณว่าเขาฟังผมปะล่ะไม่มีทางไม่มีทางแน่นอน
ใช่ครับ
กี่วันไปทริปกี่วัน
อู้น่าจะสามวันปะ
ใช่
อ๋อ
สามวันสามวันสองคืนมั้งครับ
ใช่ประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อเป็นทะเลใต้หรือยังไงฮะ
อืม
เออเป็นทะเลใต้แหละเธอเหนือไม่น่า
ได้ครับ
เออ
มีใต้แหละใต้แหละ
เออ
เออแล้วก็ใส่
เออใต้ใต้
moment จิ้นฟินเนาะจะได้เห็นกันแบบเสิร์ฟให้แฟนคลับเลยไหม
ได้ได้ รอดูดีกว่ายัง
สำหรับ
อันนี้
ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นทริปสองคนเลยหรือว่ามี
อืม
อะไรนะครับ
แก๊งเพื่อนคนอื่นไปด้วย
เป็นหมื่นเป็นแสนเธอ
เธอจริงเหรอ
เป็นหมื่นเป็นแสน
สองต่อ
เครื่องบินกี่
เวอร์
สองเลย
ลำ
อ๋อเหรอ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 ไม่เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะ
เวอร์ ไม่เยอะครับ
เออเป็นแก๊งเพื่อนนะเนาะ
ไปเฉพาะเพื่อนเพื่อนกันอืม
อ่าถือว่าเป็นทริปแบบชาร์จแบตพักผ่อน
กระชับความสัมพันธ์
เ
ใช่
เออไปกระชับความสัมพันธ์
ออ
ไม่รู้จะได้ชาร์จแบตหรือเปล่า
หน่อย ใช่
เหนื่อยกว่าเดิม
กลัวกลับมาแล้วเออพลังหายเหมือนกัน
<laughs> ก็แฟนๆเราติดตามภาพจิ้นจิ้นฟินๆนะ
ครับ
ครับ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากแฟนมีตหน่อยจ้ะที่กำลังจะถึง
อ่าโอเคมันมีวันนี้เท่าไหร่นะครับอ๋อยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับผมกับคอนเสิร์ต
พี่อ๊อฟ
อ๋อสองรอบเหรอ
มีมีวันเดียวเหรอมีวันเดียวมีวันเดียวมีวันเดียว
พี่อ๊อฟ ทุกคนเอาใหม่นะ
เออ
หนึ่งสี่สามสอง
ห้าสี่สามสองอ้าวฝากแฟนมีพี่อ๊อฟพี่กันครับ
ครับฝากด้วยนะครับยี่สิบสิงหานี้นะครับสำหรับ
ครับ
แอล โอ แอล นะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดขายบัตรแล้ว
แล้วครับ
เปิดวันที่เก้าโอเคยังครับขอโทษครับ
ใช่ใช่ เริ่มเริ่มแจ้ง
ยิงง่าย
ยามโบ๊ะบ้า
แล้วเริ่มแจ้งแล้วว่ามีบัตรราคาเท่าไหร่บ้างแต่ว่าจะขายเนี่ยวันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะครับและคอนเสิร์ตเนี่ย่จะมีวันที่ยี่สิบสิงหาคมนี้นะครับกับคอนเสิร์ต
ใช
แอล โอ แอล
เอาเอาใหม่ค่ะ
แปดนะครับไม่ใช่เก้าเก้าเนี่ยคุณอาจจะไม่เหลือบัตรแล้วนะครับผมอ่าอันนี้บอกไว้แบบว่าเตือนๆเนาะอุ้ย
เออ
ขอมือ
นี่ขอมือ
เอ
เธอหน่อย
เธอหน่อย
อ
เอา
ไว้คอยก็
เรียบร้อยไหมทุกคน
เรียบร้อย insert
ขอบคุณ
งานรอบ
ขอบคุณ
เลยค่ะ
แล้วอินเสิร์ตนะครับขอบคุณออฟกันครับ
ครับ